สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองนนท์ ชามละยี่สิบบาท ก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองนนท์นี่ครับดูป้าย ก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองนนท์ดูที่ว่ามันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือประทีปป่ะไปเดี๋ยวเราลองไปชิมมาดูเข้าไปในร้านกัน ครับท่านผู้ชมนี่ครับมาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองนนท์ของเรา ไปเราเราไปชิมกันดูว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน มา
อ๋อ อ๋อ อันนั้นห้าเหรอ ห้าใช่ป่ะห้าหนึ่งร้อย
อืม อืม
แล้วก็ขนม ขนมสองคู่ยี่สิบกับยี่สิบ
อร่อย
โอเค
ท่านผู้ชมดู พริกเผา
แล้วก็อันนี้หนึ่ง ร้อยห้าสิบห้า ครับแปดสี่ห้า
พริกเผานี่เผ็ดนะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นพริกเผาไหม
ครับขอบคุณมาก
พริกเผาของเขานี่เผ็ดนะ เผ็ดนะครับท่านผู้ชม เพราะผมกินดูแล้วโอ้โหคำเดียวโอ้โห
แปดสี่ห้า
อืมอืม เนี่ยรสชาติของข้าอร่อย
แปดร้อยสี่สิบห้าบาท
ก๋วยเตี๋ยวเมืองนนท์ไม่เคยกินสักทีแต่ของเขาอร่อยจริงรสชาติอร่อยใช้ได้ เนี่ยคำใหญ่โต คำใหญ่โตเลย อือหือ
จ้า
อืม
ตังลงใจ
อืม
ลงใจตัง นี่ไงตังวางไว้อยู่อ่ะ
อืมอืม
โถ่เอ้ย
อืม โอเค อืมอืม
กล้วยหนึ่ง
อืมอืม
ครับ สิบบาท ก๋วยเตี๋ยวสี่ สามสี่สองร้อยยี่สิบสี่ห้า
อืมอืม
นั่งก่อนจ้า
วันนี้เขาขายดีวันอาทิตย์ ดูค่ะ ในร้านเต็มโต๊ะ ในร้าน เต็มโต๊ะหมดตอนนี้คือเครื่องปรุงก็เริ่มหมดละ
มีอยู่นะข้าวอ่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้มันบ่ายบ่ายสองโมง คนก็เริ่มซาแต่ของก็เริ่มจะหมดละเพราะหมูเหมือหมดละเหลือแต่ลูกชิ้นเนี่ย นะ แต่ว่าของเขาอร่อยจริงเพราะหมดไปแล้วแล้วอร่อยจริงครับผมกินอยู่เนี่ย อืม อ่า ครับ ลูกค้าบางส่วนก็เดินทางกลับแล้วก็อิ่มแล้ว อืม อืม ถ้วยละยี่สิบบาท สองถ้วยรวมกันทีเดียว <laughs> ปรุงทีเดียว อืม ลอง เอาเส้นเล็กใส่ดู อืม ย้ายย้ายเส้น
เถิบมา
โอ้ ย้ายเส้นก็เรียกว่าย้ายเส้นอ่ะเส้นเล็กมาผสมดูดิ ว่าจะอร่อยไหม อ่า ลองกินเส้นเล็กดูบ้างเมื่อกี้เส้นหมี่ นี่เส้นเล็ก เส้นเล็ก อืม เส้นเล็กอร่อยเหมือนเดิมอยู่ที่คนชอบ อร่อย ร้านอยู่ข้างทางอะมอเตอร์เวย์ ร้านอยู่ข้างทางมอเตอร์เวย์รถอาจจะเสียงดังไปนิดนึง นะ เดี๋ยวลูกค้าเขาเนี่ยเริ่มซาแล้วล่ะ พอของเขาเริ่มหมดละ อืม อืม อืมอืม อืม นานๆได้กินทีก็อร่อยไปอีกแบบนึง ก๋วยเตี๋ยวเรือนนทบุรี ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อืม อร่อย มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาหรือเตี๋ยวเมืองนนท์ก็รสชาติคล้ายๆกัน อร่อยเหมือนกัน
โยมซื้อลูกชิ้นให้พี่หน่อยสี่ไม้กลับบ้าน
อืม
เนี่ยโต๊ะสิบห้าเนี่ยพี่ก็สั่งเพิ่มกลับบ้าน
นี่ไง ลูกค้าเยอะ
ปลาปลาหมดยัง
ข้างมอเตอร์เวย์เห็นไหมรถรถวิ่งอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
หมดแล้วเหรอ มาตั้งแต่ หมดเหรอ
อ่า
ด้วยสามสี่หนึ่งสองสามเก้าสี่
อืม
ธรรมดายี่สิบเก้าร้อยบาท ทั้งหมดร้อยยี่สิบบาทครับ
น้ำก็เข้มข้น เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา น้ำเข้มข้นเหมือนกัน ของเขาอร่อย เนี่ย หมดชามแล้ว อ่ะอีกสักสองสามคำ <laughs> ใหญ่ๆโต อืม อืม ตามลูกชิ้น อืมอืม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวเมืองนนท์